โอเคเอาล่ะอ่าตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์อะไรนะ Forsaken No Brain No Brain Needed ก็คือมันเป็นมันเป็นซีรีส์เอาจริงผมไม่ได้จะมาอัดคลิปตอนเปิดหรอก แต่ผมจะบอกว่าผมเอาตัวไอ้นี่ออก ไอ้ตัวตัดไอ้ไอ้ตัวอัดคลิปอะปกติผมจะใส่ตัวอันไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเอาเอาเป็นว่าคือปกติไอ้ผมจะใส่ noise reductor ก็คือ noise noise detect ก็คือไอ้ตัวตัวลบเสียงรบกวนแหละ แต่ตอนนี้ผมเอาออกไปแล้วนั่นหมายความว่าเสียงทุกอย่างจากห้องผมเนี่ยจะเข้าไมค์หมดเลยไม่ว่าจะเสียงพัดลมที่เปิดอยู่หรือไม่ก็เสียงรถที่วิ่งผ่านบ้านเนี่ย มันจะมันจะไม่ไป reduct นะแล้วคือมันจะเอาเข้าไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นหมายความว่าคุณจะได้ยินเสียงแหกปากผมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ไปเริ่มคลิปเลยดีกว่า
I see him. Kill him.
มาเฟียสโกมาเดี๋ยวมึงเจอโอ้โหไม่แหลกเออกูลืมไปกวาดคลิปอยู่เอาไว้เพื่อนเดี๋ยวช่วยนายเองอะจิ๊บเออแบกเนี่ยจิบมาละอะจิ๊บอะจิ๊บ
Get over here.
เฮ้ยจังหวะนี้แหละอืมทนได้นิดนึงนิดนึงกูก็เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เพื่อนมาแล้วเรียบร้อยเสกลูกน้องไม่น่าทันเจ็ดเจ็ดวิโอเคชนะเย้
Forget about it. Stay still.
อืมฟาดไม่โดนโดนตีหนึ่งวันเอกแล้วกูจะต้องเพ้นตรงไหนดีวะเดี๋ยวนะทำไมมันเหลือสองคนทำไมคนทำไมคนในห้องมันลดลงวะมันจะเอากูใช่ไหมมันเอากูไอ้เหี้ยอาชิบสวัสดีพี่ลาก่อนพี่อืมถลายมันไม่ได้พังไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าอืมงั้นกูขอเดินกลับไปที่เดิมเลยแล้วกันอาชิบอาจารย์อยู่ไกลมันเกินอาชิบเออเออเออกูจะตายหาละ Lock in bro lock in time bro ชาร์จแบตตึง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 เรียบร้อยเดินขึ้นจะปาใช่ไหมดาบ skill เอฟเฟกต์ไม่น่าจะได้ละเก็ตเก็ตอืมวิ่งเป็นเส้นตรงเฮ้ยจิ๊บเรียบร้อยเอาเกตเอาเกตแทนใช่ไหมอะจิ๊บเงาอะชืบอะชืบอะชืบเออชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งโดนขัดตีนอืมเอาละเก็ตกูมาช่วยมึงแล้ว เฉียดเฉียดนี่เวลาเปลี่ยนโหมดอยู่อืมชนแม่งเลยเรียบร้อยกันต่อย จบเลย เย้ พระเจ้า เย้ โอ้ยนี่ไงพระเจ้าแต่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  เออไล่กูเร็วกูอยากฟังเพลงอาชิบ หาหาแควิตี้กูไม่เจอ อาชิบอาชิบเออ ตื้อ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 ชิบหายแล้วเต็มไม่ได้จะหมด หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เปิดฮิวแป๊บ เอาเอาอยู่ใช่ไหมเอาเหี้ย เว้ยคุณมาแล้ว อืมบีเฮดด้วยไม่โดน ระเบิดบึ้ม เพลงมันหายอ่ะมันมันไม่เข้าจังหวะแต่ ทูทำว่าวทีนึงแม่งมองเลย ตีสินั่นแหละ หนี อืมเรียบร้อยโดนตีพี่ชายไม่ได้ไล่สักทีเฮ้ยเจริญสกีมึงตายกูเราเป็นสีอยู่ กูกำลังเป็นคุณครูเป็นสีอยู่ จะ เกือบตาย มันหาไม่เจอสกิลมันเดินเข้าไป เก็ต เอาตีไม่โดนอีกแล้วโอ้ โอ้ตีเก็ตโอ้เกตวิ่งมาแม่งบีเฮดไม่โดนอีกแล้ว ระเบิดบึ้มตีไม่โดนด้วยตะกี้นี้ ไอ้เก็ต เก็ต เป็นไง อืมเรียบร้อย โดนผลักไอ้เหี้ย เพลงมันไม่เล่นสักทีเนี่ย จิ้มโดนแล้วแต่มันไม่สตัน เออ เออเออจะตายจะตายจะตายเรียบร้อยโดนระเบิด ชนไปแล้ว ตื้อตื้อชิบหายแล้วแต่เนี่ย อย่าอย่ายื ตายเลยกู ตะกี้กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยแล้วคนสุดท้ายเป็นไอ้นี่ด้วยเพลง Last Man Standing อืมไหนฆาตกรอยู่ไหนตามมาแล้ว โอ้ลองหนช่วยเอาเพื่อน <laughs> มันไม่อยู่มันช่วยแหละแต่แม่งเดินมาเจอฆาตกรอีก อืมฆาตกรเปิดโหมดเอาจริงตามมาแล้วปิดโหมดเอาจริงวิ่งไล่ โอ้โอ้ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยทิกแซบไอ้สัส โอ้เพลงเพลงตื้อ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 ตึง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  โอ้เพลงแม่ง เพลงแม่งมันมากจังหวะที่มันเจอแม่งตีไม่โดนสักที โอ้แต่มันแกซิ่งหุ่นทีเดียวแม่งก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ย เร็วตีไม่โดน อ้า พระเจ้า เย่วันเอ็กวันเอ็กวันเอ็ก มาแล้วพี่ทำอะไร พี่ซันฆาตกรได้ด้วยไอ้พี่พี่ โอ้ไม่เกือบโดน แต่กูโดนสเก็ตบอร์ดตบแทน แต่ก็เกตกูมาช่วยแล้ว ไอ้แม่งไม่โดนสักอย่าง เกตก็ไม่โดนกูก็ไม่โดนแล้วแม่งโดนสตัแล้วกูผลักมันได้ดูตามแม่งมาล้อใส่ด้วยไอ้เหี้ย เป็นฆาตกรที่กูเศร้าแท้ที่สุดอะไรเหี้ยโอ้กูก็เศร้ากับตัวเองเหมือนกันเนี่ยพุ่งชนกำแพงไอ้สัส โอ้ไปโมเดลประตูไม่รู้ skin อย่างน่ากลัวไอ้สัตว์ประตูแม่งไม่เปิดให้มึงได้ซ้ำ น่าจะกลับมาได้แล้วตะกี้ที่พูดพูดแต่ว่าแม่งแม่งงงเลยทำเหี้ยอะไรมาแล้ว ไอ้ยอดยิงโตแม่งไม่โดน อืมเป็นเหี้ยอะไรแล้ว เออตายเลย นอนนอนนอนแม่งกดแพรรี่ว่าวที่มาแล้ว กูไม่อยากแล้วเพื่อนเออ ไอ้ เงี้ยวเกือบตายดูดาม เดินตะกี้แชนไม่ยิงไม่โดนแชนไม่ยิงไม่โดน ไอสัตว์แม่งตายตอนกูพุ่งชนพอดี อืมเอ้ยแล้วกูพุ่งมาโดนไอ้ skill นี้มัน เอออ่า หนี หนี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  จะตายแล้ว มันมาแล้ว อาชิบ อาชิบ อืมมันวิ่งเป็นเส้นตรงไง ไปแล้ว อยู่แล้ว stamina หมด เออเออ เออ เออกูจะตายเพื่อน กูจะตายแล้ว ทำไมตีมันอยู่ตรงกู เอากูไป ไอสัตว์เอ้ยแม่งอยู่โคตรไกลเหี้ยเรียบร้อย ตายเออ เออโอ้หลอดกี่บาทแล้วอืมใส่ลูกน้องดัมเบิลมีไหมมีตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เด็กแมนโดนกดกดกดโอ้ยกดโคตรไวเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งอย่างไวดื่มโค้ก กูวิ่งนึกได้แม่งดื่มโค้กอืมปลาปลาไปใส่ลูกน้องใช่ไหมวะมองไม่เห็น มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้หลอกเรียบร้อยแพ้แล้วอีกโอ้ย โอ้จัดเลยพี่ จีจี จีจีเลยพี่ เฮ้ยอาจจะพิกเก็ตเลยนะพี่สามสิบวิ อืมไม่โดน อืม เออจีจีแล้วมาละพี่เอ้ย อืมไม่โดน Play playlist please last อ๋อมัน เนี่ยอันนี้ต้องขอร้องเลยเหรอพี่ โอ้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 แล้วแม่งกดโคตรไวมึงกดไวจังวะ เฮ้ยเหลือคนสุดท้าย สเปเชียล ตื่ดึงตื่ดึง เห็นคมชัดระดับ เอช ดี อ่าเรียบร้อยอืออือต่อย เรียบร้อยตาย จีใจ แล้วแม่งเห็นด้วยไง โอ้แม่งปุกอย่างไกลเลย อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ มาไหมแม่งแม่งเดินมาจริงงี้มันจะเอากูให้ได้เลย ไปแล้ว อาซาดิ ยังตามมาอีกเหรอโอ้โห โอ้พี่นับถือจริงพี่ มาตามมา จะสกิลเลยชิงเพจอยู่เดินช้าไอ อ่าเดินไวกว่าแต่แต่วิ่งช้ากว่า อาทิตย์ มันไม่เห็นจริงดิว่าสติ๊กเกอร์ไม่อยู่นี่ แม็กไม่โดน บางทีบอกเกมนี้มันก็แปลก แม่งตามมาด้วย โอ้ยพี่พี่โอ้โอ้ไม่ไม่เจ้าหรือเปล่ากู โอ้ยแม่งไม่โดนอีก แม่งเอ้ย กูจะตายเพราะกูพุ่งใส่ไม่โดนนี่แหละงั้นเปลี่ยนบทเป็นโหมดที่สามเลยแล้วกัน โอ้มันมีอยู่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่สามเปอร์เซ็นต์เลยสัส โอ้ยกูตัวสิบวิกว่าจะชาร์จได้แล้วแม่งตายไง อ๋อไม่ไม่ไม่ตายไม่ตาย อ้าวแล้วแม่งตีโดนกู ไอ้สัส อืมเจ๊ตายละ ชิบหายละ ชิบหายละ ไอ้ ไอ้ แม่งเอ้ยตายลิ เกต เกตมึงจะบล็อกเหรอเออไม่ใช่
来いよ。
มันบล็อกไอ้เหี้ย แล้วมันจะทำอะไรของมันวะ
終わらせてやるよ。終わらせてやるよ。
อืมโอ้โดนหน้าเดียวกันด้วยแล้วเป็นคอไปขาด้วยตะกี้นี้ โอ้ stamina กูหมดเกลี้ยงเลยอีเลียดไอ้เหี้ย stamina กูหมดเกลี้ยงเลยแม่งเดินมา กูมาแล้วกูมาแล้วทำอะไรอ่ะพี่ โอ้แม่งเปิดระยะใกล้กูด้วย ไปชิบไปชิบเก็ตเก็ตลงลงเก็ตไกลกูกูสาเก็บพยาบาลไว้ กูสาเก็บกล่องพยาบาลไว้มึง ไม่ดอกไปวะ อืมแม่งชนเครื่องอีกโอ้เลิกทุทำทุทำไม่จิ้มไม่โดนหลังจบแล้วทุทำนายไม่น่ารอดโอ้โลกรอขึ้นมาไม่กูซ่อมด้วย โอ้แล้วมันตีกู โอ้ไม่ได้ซ่อมอีกเหี้ย เออทุทำกูช่วยมึงไม่ได้มึงอย่ามามองกูไอ้สัตว์ตรงนี้ไม่มีกราฟฟิตี้ทุทามอย่าเพิ่งตายนะหกวิ อดทนไว้นะทุทามอ่ะ ตาย ทำไรอ่ะโอ้ กูติดสถานแต่มึงแต่มึงตกหลุมอีก อาจิบ อืมตีโดนนี่